โปรโมชั่น งานบ้านและสวนแฟร์ midyear สองพันยี่สิบสาม shinkolite KUNNAPAB by SCG ต้อนรับงานบ้านและสวนแฟร์ midyear สองพันยี่สิบสาม วันที่ สี่ถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม พบกับโปรโมชั่นหลังคา shinkolite KUNNAPAB by SCG รุ่น Shade Series ราคาเริ่มต้นตารางเมตรละ สามพันเก้าร้อย บาท ราคาดังกล่าวเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้น ราคาจริงขึ้นอยู่กับจำนวนแผ่นและวัสดุที่ใช้จริง ลูกค้าต้องชำระค่ามัดจำเพื่อจองสิทธิ์รับโปรโมชั่นภายในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น โดยต้องไปลงทะเบียนในงาน หลังคา shinkolite Shade series เป็นแผ่นเรียบสีทึบขาวไข่มุก เหมาะสำหรับเจ้าของบ้านที่ต้องการติดตั้งหลังคาโรงรถสีขาวที่ดูดี สวยงาม หลังคาหน้าบ้าน หลังคากันสาดหลังบ้าน และส่วนอื่นๆของบ้าน สำหรับท่านที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองงานบ้านและสวนแฟร์ midyear ปี สองพันยี่สิบสาม ติดต่อทีมงาน KUNNAPAB Home Solution ตัวแทนจำหน่ายและติดตั้ง shinkolite โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ไลน์ แอด คุณภาพ